ดวงลัคนาราศีมีนในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับ ในเรื่องของโชคลาภการเงินการงานความรักจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพระเสาร์นะครับ ปัจจุบันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีหมายความว่ามั่นคงนั่นเองนะครับ แต่ว่ายังเดินมนองศาอยู่ทำให้ยังได้โชคลาภไม่มากเท่าที่ควรนะครับ มาแบบกระปิดกระปอยนะครับ ยังต้องรออนุมัติอะไรหลายๆอย่าง หรือว่าต้องรอลูกค้าโอนตังอะไรประมาณนี้นะครับ โชคลาภจะมาจากในเรื่องของของเก่า งานเก่าที่คุณได้ดูแลต่างๆนั่นเอง รวมไปถึงถ้าในช่วงนี้อยากจะเสี่ยงโชค แนะนำให้เอาเลขบ้านเลขรถนะครับ ไปเสี่ยงดูได้ ถัดมาดูที่ดาวการเงินของชาวมีนนะครับ คือดาวอังคารปัจจุบันได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรหมายความว่าผ่านผลจนทะยานนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถในการสู้หาเงินแน่นอน เพราะว่าจะมีคู่แข่งทางการเงินเข้ามาทำให้การเงินตรงนี้มันไม่ได้มาง่ายๆนะครับ มันต้องสู้ต้องลุย แต่ว่าสู้ลุยแล้วการเงินมีเกณฑ์ว่าจะได้เพิ่มขึ้นจากปกติ มีเกณฑ์จะได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นจากเดิมได้ด้วยครับ แต่ว่ารายจ่ายโดยรวมเนี่ยก็ยังมีเข้ามาแบบไม่พักนะครับ ดูแล้วเงินจะเข้าเร็วออกเร็วในช่วงระยะนี้ ในส่วนของการงานชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพระพฤหัสนะครับ ปัจจุบันได้โคจรเข้ามาในตำแหน่งลาภะแล้วนะฮะ คือจะมีความสำเร็จนั่นเอง ความสำเร็จจะมาจากในเรื่องของของเก่า งานเก่าๆที่คุณได้ดูแลรับผิดชอบต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเคสเล็กๆ ไม่ได้เป็นเคสใหญ่นะครับ แต่ว่ามีเข้ามาเรื่อยๆ ให้ดีใจยิ้มได้แน่นอนครับ ส่วนลัคนาราศีมีนที่ว่างงานตกงานอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าลองติดต่องานที่เก่าๆของคุณนะครับ ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้กลับไปทำที่เก่าๆประคับประคองไปก่อนในช่วงระยะนี้ ในส่วนความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ปัจจุบันดาวคู่ครองได้ตำแหน่งเกษตรและมหาอุดคือมั่นคงและโดดเด่นมากๆเลย เพราะฉะนั้นในคนที่ยังโสดอยู่นะครับ มีเกณฑ์ว่าจะเจอคู่นะ แต่การเจอกันตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามีดาวอริคืออุปสรรคปัญหานะครับ มีคู่แข่งเข้ามาอยู่นะครับ ในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะฮะ ความรักโดยรวมมั่นคงดี แต่ว่าจะเป็นช่วงที่ต้องห่างกัน คู่อาจจะป่วยหรือว่าสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจครับ ฝากถึงในส่วนของคนที่จะทำเอกสารสัญญาในระยะนี้นะครับ ดาวเอกสารสัญญานะครับ เดินถอยหลังอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นทำอะไรอ่านเอกสารหลายๆรอบเดี๋ยวจะผิดพลาดนะครับ และในส่วนของดวงเดือนหน้าจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ขอบคุณครับ